สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านที่ติดตาม Voice of America เข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงกับ VOA Thai ที่ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันครับ
ค่ะประจำวันอังคารที่ 5 พฤศจิกายน 2567 ตามเวลาประเทศไทยค่ะ
โดยนี้มีผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
และดิฉันนิติการกำลังวันร่วมกันนำเสนอรายการนะคะ
สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ครับทรัมป์-แฮร์ริสทุ่มสุดแรงลุยรัฐสมรภูมิก่อนปิดฉากการหาเสียง
อิสราเอลยืนยันจะไม่ร่วมมือกับหน่วยงานผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ UN
EU และเกาหลีใต้เรียกร้องให้เกาหลีเหนือหยุดช่วยรัสเซียทำสงคราม
ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาเยือนจีนครั้งแรกตั้งแต่ก่อรัฐประหาร
ในส่วนของเสริมข่าววันนี้นะครับ
ทรัมป์-แฮร์ริสเตรียมต่อสู้ทางกฎหมายหากไร้ผู้ชนะในค่ำคืนเลือกตั้ง
และติดตามรายงานพิเศษเปิดประสบการณ์เจ้าหน้าที่เลือกตั้งสหรัฐเชื้อสายไทยในแคลิฟอร์เนีย
ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ
อีกไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงเวลาเปิดหีบการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐแล้วนะครับก็มีรายงานเรื่องนี้ต่อเนื่องมาเลยนะคุณนิติการ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของโค้งสุดท้ายนะคะในการรณรงค์หาเสียงของทั้งสองผู้สมัครชิงประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ โดยโพลต่างชี้ว่าตัวแทนพรรครีพับลิกันโดนัลด์ทรัมป์และคู่แข่งจากเดโมแครตคามาลาแฮร์ริสนั้นมีคะแนนนิยมที่เท่าๆกันนะคะ โดยในช่วงโค้งสุดท้ายค่ะรองประธานาธิบดีแฮร์ริสเพิ่งเดินทางไปรัฐมิชิแกนซึ่งเป็นอีกหนึ่งรัฐที่มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดกับอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ โดยเธอพบกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ร้านไก่ทอดวาฟเฟิลที่เมืองดีทรอยต์และที่โบสถ์ท้องถิ่นของเมืองนี้ Greater Emmanuel Institutional Church of God in Christ ซึ่งแฮร์ริสก็ได้กล่าวว่า
I see a nation determined to turn the page on hatred and division and chart a new way forward.
แฮร์ริสบอกว่าดิฉันเห็นประเทศที่ตั้งมั่นที่จะเดินทางสู่บทใหม่ ออกจากความเกลียดชังและแบ่งแยกเพื่อมุ่งหน้าบนเส้นทางใหม่ และยังบอกด้วยค่ะว่าการเดินทางหาเสียงของเธอที่ผ่านมาช่วยเปิดโอกาสให้เห็นถึงชาวอเมริกันทั้งจากพรรครีพับลิกันและเดโมแครตที่พร้อมจะโน้มเข้าหาเส้นโค้งของประวัติศาสตร์สู่ความยุติธรรมค่ะ
อีกด้านหนึ่งนะครับทรัมป์ก็ลงพื้นที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาพร้อมกับบอกผู้สนับสนุนว่าตนมั่นใจว่าจะชนะในวันเลือกตั้งครับ
We have a big, a beautiful lead. All we have to do, Mike, all we have to do Is go out on Tuesday and vote, vote, vote.
ทรัมป์บอกว่าเรานำอยู่มากยังสวยงาม สิ่งที่เราต้องทำคือการออกไปโหวตโหวตโหวตในวันอังคารครับ ทรัมป์ยังพูดด้วยว่าฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองของเขากำลังพยายามจะขโมยการเลือกตั้ง โดยบอกว่าพวกเขาโกงเลือกตั้ง และคุณทักท้วง และพวกเขาต้องการให้คุณติดคุก ลองคิดดูมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่สุด เราจะเข้าไปแก้ไขสิ่งนี้ และเราจะต้องชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วย ที่การปราศรัยครั้งนี้นะครับทรัมป์พูดชี้ไปถึงความรุนแรงต่อฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง โดยพุ่งเป้าไปที่สื่อด้วย ขณะเดียวกันครับแฮร์ริสก็กล่าวว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นมากกว่าการเมืองที่แบ่งขั้วและมากกว่าการเมืองที่เกี่ยวกับคนที่ต้องการสร้างความแตกแยกในประเทศนะครับ โดยบอกว่าเธอขอให้ฟังเสียงประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับตัวเธอ เพราะว่าเธอไม่เชื่อว่าคนที่ไม่เห็นด้วยเป็นศัตรูอันที่แท้จริง และอยากจะให้พื้นที่แก่คนเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งด้วยกัน เพราะนั่นคือสิ่งที่ผู้นำที่เข้มแข็งทำครับ ในเวลานี้นะครับชาวอเมริกันกว่า 75 ล้านคนได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็คิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของผู้ที่ทำหน้าที่เมื่อ 4 ปีก่อน ขณะเดียวกันผลโพลของ New York Times Siena College ชี้ให้เห็นว่าทรัมป์และแฮร์ริสมีคะแนนนิยมเท่ากันอยู่ที่ 48% ครับ และชาวอเมริกันก็เตรียมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้นำสหรัฐในวันอังคารที่ 5 พฤศจิกายนตามเวลาท้องถิ่นแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นการขับเคี่ยวที่รายงานเสมอมาว่าเป็นสถานการณ์ที่ดุเดือดมากระหว่างรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสและอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับจนทำให้เตรียมทีมงานทั้งคู่ต่างเตรียมการสำหรับการต่อสู้ทางกฎหมายที่อาจกำหนดผลการเลือกตั้งขึ้นได้นะครับ ก็มาติดตามรายงานเรื่องนี้ได้จากคุณนิติการกำลังวันนะครับ
การในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะโดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนชิงเก้าอี้ทำเนียบขาวจากพรรครีพับลิกันได้กล่าวกับสื่อหลายสำนักค่ะว่าหากผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้สุจริตยุติธรรมและเป็นอิสระเขาจะยอมรับผลการเลือกตั้งนะคะเจ้าหน้าที่การเลือกตั้งได้ให้ความเชื่อมั่นว่ากระบวนการลงคะแนนเสียงนั้นจะเป็นไปอย่างโปร่งใสและยุติธรรมแต่อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ได้แสดงความกังวลมากขึ้นเรื่อยๆว่าคู่แข่งของตนอาจกำลังโกงการเลือกตั้งค่ะ
If we can keep that cheating down, because there are a bunch of cheats, if we can keep that cheating down,
ทรัมป์กล่าวว่าหากเราสามารถควบคุมการทุจริตการเลือกตั้งลงได้เพราะมีการโกงเกิดขึ้นมากมายหากเราสามารถควบคุมการโกงเลือกตั้งได้เราจะได้รับชัยชนะยิ่งใหญ่ ระหว่างการให้สัมภาษณ์ที่ออกอากาศเมื่อเดือนที่แล้วทางรายการ NBC Nightly News with Lester Holt ที่สถานีโทรทัศน์ NBC รองประธานาธิบดีคัมลาแฮร์ริสกล่าวกับผู้ดำเนินรายการฮาร์ลีย์แจ็กสันว่าทีมงานของเธอได้เตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วหากทรัมป์ปราชัยและพยายามที่จะล้มล้างการเลือกตั้งค่ะ
And we will deal with election night and the days after as they come, and we have the resources.
แฮร์ริสกล่าวว่าเราจะรับมือกับค่ำคืนการเลือกตั้งและอีกหลายวันหลังจากนั้น เรามีทรัพยากรและผู้เชี่ยวชาญ และเราได้ให้ความสนใจกับเรื่องนั้นเช่นกัน ด้านคณะกรรมการแห่งชาติริพับลิกันได้เตรียมสิ่งที่เรียกว่า Election Integrity Program ในรัฐสมรภูมิต่างๆ ทีมทนายได้ยื่นฟ้องมากกว่า100คดีเกี่ยวกับการละเมิดกฎการเลือกตั้ง แต่หลายคดีถูกปัดตกไปในชั้นศาลค่ะ ฝั่งพรรคเดโมแครตได้เดินเรื่องต่อสู้ทางกฎหมายด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงการฟ้องร้อง เพื่อป้องกันความล่าช้าในการยืนยันผลการเลือกตั้งในรัฐจอร์เจีย ศึกเลือกตั้งที่มีการขับเคี่ยวกันอย่างสูสีในปีนี้ การต่อสู้ทางกฎหมายถือเป็นเรื่องที่คาดหมายว่าจะเกิดขึ้นได้ค่ะ และส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นใน swing state ในทัศนะของนักวิเคราะห์ค่ะ
At the polling place. We often see contests over whether or not ballots are being handled properly. In the
ไมเคิล ธอร์นิงนักวิเคราะห์จาก Bipartisan Policy Center ได้กล่าวกับ VOA ผ่าน Skype ว่าที่คูหาเลือกตั้งเรามักเห็นการร้องเรียนเรื่องบัตรลงคะแนนที่ไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม ในการเลือกตั้งในอดีตนั้นมีการถกเถียงกันด้วยว่า ผู้มีสิทธิเลือกตั้งแต่ละคนมีสิทธิ์จริงหรือไม่ รวมทั้งควรให้มีการโหวตและนับคะแนนบัตรลงคะแนนชั่วคราวหรือ provisional ballot หรือไม่ด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ระบุว่าผู้ที่อ้างว่ามีการโกงการเลือกตั้งเกิดขึ้น จะต้องมีหลักฐานชี้แจงที่ชัดเจนนะคะ โดยโรเบิร์ต เกรซี่ค่ะ ผู้พิพากษารัฐเพนซิลเวเนีย ซึ่งเป็นสมาชิกของ Keep Our Republic องค์กรด้านการศึกษาเกี่ยวกับภัยคุกคามการเลือกตั้งได้กล่าวกับ VOA ผ่าน Skype ว่าบรรดาทนายทั้งหลายโปรดระวังสิ่งที่คุณกำลังกล่าวหา แน่ใจด้วยว่ามีหลักฐานยืนยันได้ ไม่เช่นนั้นอาจเจอบทลงโทษทางวินัยเหมือนที่เคยเห็นในการเลือกตั้งเมื่อปี 2020 นะคะ ซึ่งในครั้งนั้นอดีตทนายความของทรัมป์รูดี้ จูลิอานีถูกเพิกถอนใบอนุญาตว่าความฐานเผยแพร่คำกล่าวอ้างเรื่องการโกงการเลือกตั้งเมื่อปี 2020 นะคะ การต่อสู้ทางกฎหมายเหล่านี้ค่ะอาจจะทำให้ผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนั้นล่าช้าออกไปนะคะ แต่ว่าในค่ำคืนวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ ถ้าเกิดมีผลที่ชี้ชัดว่าผู้สมัครคนใดคนหนึ่งมีคะแนนเหนือคู่แข่งอีกคนอย่างมาก นักวิเคราะห์ต่างมองว่าสิ่งนี้ค่ะจะทำให้ยากที่พรรคคู่แข่งจะพยายามคัดค้านผลการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นได้ค่ะคุณนพรัตน์คะ
ครับขอบคุณมากครับคุณนิติการก็ยังเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในสหรัฐในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าทางผู้พิพากษารัฐบาลกลางได้ตัดสินว่ารัฐไอโอวา ยังคงสามารถดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของการใช้สิทธิคะแนนเลือกตั้งของผู้ที่อาจไม่ได้เป็นชาวอเมริกันครับ ผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับการปฏิบัติของรัฐไอโอวาระบุว่าการกระทำเช่นนี้อาจกระทบสิทธิ์ของบุคคลที่เพิ่งได้สัญชาติอเมริกันและคนสามารถไปเลือกตั้งได้ ผู้พิพากษาสตีเฟนโลเชอร์ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากประธานาธิบดีโจไบเดนตัดสินไปในทางเดียวกับแนวทางการปฏิบัติของรัฐไอโอวาในคดีซึ่งรัฐต่อสู้ทางกฎหมายกับองค์กร American Civil Liberties Union หรือ ACLU ที่เมืองดิมอยต์เมืองหลวงของรัฐนี้นะครับ องค์กร ACLU ยื่นฟ้องในนามกลุ่ม League of Latin American Citizens of Iowa และบุคคลอีก 4 รายที่เพิ่งได้สัญชาติอเมริกันครับ บุคคลทั้ง 4 นี้อยู่ในรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ถูกตั้งคำถาม และจะมีการตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่การเลือกตั้งท้องถิ่น ผู้บริหารของรัฐบาลท้องถิ่นซึ่งสังกัดพรรครีพับลิกันเห็นว่าการตรวจสอบความถูกต้องอาจสามารถนำไปสู่การถอดถอนชื่อบุคคล 2,000 รายที่ไม่มีสิทธิ์ถูกต้องในการออกไปลงคะแนนเลือกตั้ง เพราะไม่ได้ถือสัญชาติอเมริกันครับ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ที่เป็นฝ่ายพรรครีพับลิกันทั่วสหรัฐนำเรื่องการใช้สิทธิเลือกตั้งโดยคนสัญชาติอื่นมาเป็นหัวข้อเด่นในการถกเถียงทางการเมืองปีนี้ แม้ว่าเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นน้อยครั้งครับ การชูประเด็นนี้เกิดขึ้นในเวลาที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อ้างอย่างผิดๆว่าคู่แข่งทางการเมืองของเขาได้กำลังโกงการเลือกตั้ง เพื่อสกัดการกลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้ง ในการตัดสินครั้งนี้นะครับผู้พิพากษาโรเชอร์อ้างอิงคำตัดสินคล้ายกันของศาลสูงสหรัฐในกรณีของรัฐเวอร์จิเนีย แม้การระงับสิทธิ์ของบุคคลที่อยู่ในชุดข้อมูลรายชื่อจะส่งผลกระทบต่อชาวอเมริกันบางคนก็ตาม โรเชอร์กล่าวว่าความพยายามของรัฐไอโอวาไม่ได้ถอดถอนบุคคลจากชุดข้อมูลรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เพราะคนที่มีสิทธิ์จริงๆยังสามารถใช้บัตรลงคะแนนแบบที่มีเงื่อนไขได้ ผู้ว่าการรัฐไอโอวาคิมเรโนลส์จากพรรครีพับลิกันแสดงความยินดีที่ศาลตัดสินเช่นนั้น และเขาออกแถลงการณ์ในวันอาทิตย์มาว่าคำตัดสินในวันนี้เป็นชัยชนะของความถูกต้องและความน่าเชื่อถือของการเลือกตั้งครับ โฆษกของ ACLU กล่าวว่าองค์กรของเขายังไม่แสดงความเห็นในเรื่องนี้โดยทันที ส่วนทางการรัฐไอโอวารายงานว่ามีคนที่ไม่ใช่ชาวอเมริกันลงชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในรัฐนี้ 250 คน ส่วนรัฐบาลของไบเดนไม่ได้ให้ตัวเลขเทียบเคียงนะครับ ส่วนสื่อ AP รายงานว่ารัฐไอโอวามีจำนวนผู้ลงทะเบียนเป็นผู้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด 2,200,000 คนครับ และมาติดตามรายงานพิเศษของ VOA Thai ที่ได้คุยกับเจ้าที่เลือกตั้งสหรัฐเชื้อสายไทยที่มีส่วนร่วมในการเป็นอาสาสมัครจัดการเลือกตั้งมาแล้วกว่า 10 ครั้งในลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับที่มุ่งหวังอยากเห็นคนในชุมชนไทยในอเมริกามีส่วนร่วมกับการเลือกตั้งในสหรัฐมากขึ้น และคุณสุภกิจภัทรธีรานนท์มีรายละเอียดเรื่องนี้มาจากรัฐแคลิฟอร์เนียครับ
เพนสีสอนประสิทธิ์เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งหรือ poll worker ซักถามข้อมูลและตรวจสอบเอกสารการแสดงตนของผู้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า ภายในหน่วยเลือกตั้งที่วิทยาลัยชุมชน Los Angeles City College ในนครลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนีย เพนสีเป็นอดีตข้าราชการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในประเทศไทย ก่อนจะย้ายมาอาศัยในสหรัฐเมื่อ 8 ปีก่อน เธอชื่นชอบทำงานเพื่อสังคมให้กับชุมชน จึงตัดสินใจอาสาเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ด้านการเลือกตั้งทำหน้าที่บริการ ตรวจสอบ และอำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งทุกระดับของเขตปกครองลอสแอนเจลิสต่อเนื่องมากว่า 10 ครั้งแล้วในปีนี้
ตั้งแต่ย้ายมาที่นี่ก็มีวัตถุประสงค์คืออยากจะตอบแทนประเทศชาติ สมัยอยู่เมืองไทยก็ตอบแทนประเทศชาติไปแล้ว พอมาอยู่เป็นพลเมืองอเมริกันก็ทำหมดครั้งนี้เป็นครั้งที่ 11 ค่ะ ที่ได้ทำมาตั้งแต่เริ่มสมัย manual คือใช้ระบบมือจนกระทั่งมีเครื่องมือ
แน่นอนว่าการพูดสื่อสารภาษาไทยทำให้เพนสีได้รับมอบหมายให้คอยอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือตอบข้อซักถามหากมีชาวชุมชนไทยหรือผู้ที่ต้องการใช้ภาษาไทยในการสื่อสารเดินทางไปใช้สิทธิ์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานบริการเพื่อส่งเสริมการเข้าถึงการเลือกตั้งของลอสแอนเจลิสเคาน์ตี้
หน้าที่การมาเป็นอาสาสมัครครั้งนี้นะคะ ถ้าจิตใจรักที่จะช่วยเหลือผู้คนนะคะ คิดว่าเต็มร้อยเลยค่ะแบบสมัยก่อนเนี่ยจำได้ว่าเจอคนไทยแบบพอพูดภาษาไทยปุ๊บโอ้เขาก็ดีใจเราก็ดีใจ ที่สามารถที่จะแนะนำอะไรเขาได้หลาย ๆ อย่าง
ในฐานะเจ้าหน้าที่หน่วยเลือกตั้งเชื้อสายไทยที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการจัดเลือกตั้งในสหรัฐมาหลายปีเธออยากจะเห็นชาวชุมชนไทยออกไปใช้สิทธิ์และมีส่วนร่วมกับระบอบประชาธิปไตยในสหรัฐมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงหรือแม้แต่การเข้าฝึกอบรมเพื่อเป็นอาสาสมัครประจำหน่วยเลือกตั้งมากขึ้น
ได้ค่ะเพราะมันมีหลายตำแหน่ง คือจะมี leader แล้วก็ผู้ช่วย leader มี leader คนหนึ่งก็ผู้ช่วย leader คนหนึ่งที่ก็เป็นดูแลเรานะคะแล้วก็จะถามเราว่า เรา อยากทำอะไรอะไรเงี้ย แล้วพอดีแล้วแต่ว่าทำอะไรก็ได้ค่ะ ปกติงานมันจะเป็น take turn นะคะ คือแบ่งๆกัน คือสับเปลี่ยนหน้าที่กันทำอบรมทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่กระบวนการขั้นตอนทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ให้เราได้รู้ระบบทั้งหมดเลยอะค่ะ นอกจากภาคทฤษฎีแล้วก็มีภาคปฏิบัติ แล้วยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีภาคเสริมด้วยค่ะ คิดว่าคนไทยไปเลือกตั้งเยอะนะคะ ปีนี้คนไทยไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเยอะ โดยเฉพาะที่อพาร์ตเมนต์นี่ก็ถามว่ามีคนไทยที่อยู่ด้วยกัน4ท่านนะคะ ทุกท่านก็ส่งทางไปรษณีย์หมดเลยค่ะ
They were just so easily to talk to. Everybody was so ready to assist you, whatever language you need.
ด้านฮวนอัลซาเต้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวอเมริกันเชื้อสายฟิลิปปินส์ที่เดินทางไปใช้สิทธิ์บอกว่าประทับใจในความพร้อมและการจัดเลือกตั้งที่มีเจ้าหน้าที่หลากหลายภาษาให้บริการผู้ใช้สิทธิ์ที่อาจไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ ข้อมูลจากสำนักงานเลขาธิการรัฐแคลิฟอร์เนียเปิดเผยว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในรัฐแคลิฟอร์เนียในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปีค.ศ. 2024 มีทั้งสิ้น 26.9 ล้านคน และมีผู้ลงทะเบียนไปแล้ว 22.5 ล้านคน ส่วนข้อมูลการสำรวจจากองค์กรส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองของชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียหรือ AAPI พบว่าในแคลิฟอร์เนียมีประชากรชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียจำนวน 7.3 ล้านคน และมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งจำนวน 4.5 ล้านคน สุภกิจ ภัทรธีรานนท์ Voice of America ภาคภาษาไทยรายงานจากนครลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนีย
ขอบคุณครับคุณสุภกิจ
ค่ะสำหรับการเลือกตั้งสหรัฐที่จะมีขึ้นในวันอังคารที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะคะ VOA Thai จะเกาะติดการเลือกตั้งกันตั้งแต่เปิดคูหาเลยนะคะ ซึ่งก็จะมีการออกอากาศรายงานบรรยากาศการเลือกตั้งนะคะ ทั้งที่รัฐเวอร์จิเนียนะคะ แล้วก็ที่แคลิฟอร์เนียก็จะมีรายงานส่งเข้ามานะคะ
ครับ
และมีรายงานในช่วงข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันเช่นเคยก็เป็นสรุปรวมบรรยากาศการเลือกตั้ง
อืม อืม
และเราจะมีรายการพิเศษนะคะเกาะติดการเลือกตั้งสหรัฐในช่วงเวลา 5 ทุ่มนะคะตามเวลาสหรัฐด้วยคือค่ำคืนหรือประมาณ
อืม หรือ11 โมงเช้า
11 โมงเช้า
อืม
ตามเวลาประเทศไทยนะคะ ก็สามารถติดตามกันได้นะคะในทุกช่องทางของ VOA Thai ค่ะ ทั้งทาง Facebook Instagram นะคะ X และ YouTube นะคะ นอกจากนี้ก็เรามี Spotify ให้ได้ติดตามกันด้วยค่ะ
ครับมาดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตะวันออกกลางกันต่อเนื่องนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ยังคงมีประเด็นใกล้ชิดนะคะที่ติดตามการทางกระทรวงการต่างประเทศอิสราเอลค่ะยืนยันเมื่อวันจันทร์นะคะว่ารัฐบาลเทลอาวีฟได้แจ้งต่อองค์การสหประชาชาติอย่างเป็นทางการแล้วนะคะว่าจะไม่ทำงานร่วมมือกับสำนักงานผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ของ UN ทันทีที่กฎหมายใหม่เกี่ยวกับเรื่องนี้มีผลบังคับใช้ในต้นปีหน้านะคะคำยืนยันจากอิสราเอลมีออกมาหลังรัฐสภาอนุมัติร่างกฎหมายใหม่ที่มีเนื้อหาตัดสายสัมพันธ์กับสำนักงานบรรเทาทุกข์และจัดหางานของสหประชาชาติสำหรับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ในตะวันออกใกล้และสั่งห้ามไม่ให้หน่วยงานนี้เข้ามาปฏิบัติงานในอิสราเอลอีกค่ะ แดนนี่ ดานอนทูตอิสราเอลประจำ UN ระบุในแถลงการว่าแม้จะมีหลักฐานอยู่มากมายที่เรานำส่งให้กับ UN ที่ยืนยันให้เห็นว่ากลุ่มฮามาสแทรกซึมเข้าไปในหน่วยงานนี้แล้ว UN กลับไม่ทำอะไรเพื่อแก้ไขสถานการณ์นี้เลยอิสราเอลกล่าวหาหน่วยงานของ UN มานานแล้วว่าปล่อยให้เจ้าหน้าที่เข้าไปมีส่วนร่วมกับการโจมตีเมื่อ 7 ตุลาคมปีที่แล้ว ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของสงครามครั้งนี้ แต่ทางเฟลิเป้ ลาซารินีหัวหน้าสำนักงานบรรเทาทุกข์และจัดหางานของสหประชาชาติสำหรับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ในตะวันออกใกล้ได้กล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะว่าทางหน่วยงานยังไม่ได้รับคำตอบสำหรับคำร้องที่ส่งไปหลายครั้งให้กับอิสราเอลเพื่อขอให้ส่งข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเพิ่มและยังบอกด้วยว่าทางหน่วยงานอยู่ในสถานการณ์ที่มีปัญหาและไม่สามารถตอบประเด็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีหลักฐานได้ขณะที่คำกล่าวหาเหล่านี้ยังคงถูกนำมาใช้เพื่อบ่อนทำลายหน่วยงานแห่งนี้ต่อไป และทางหน่วยงานดังกล่าวค่ะเป็นผู้จัดส่งความช่วยเหลือหลักให้กับชาวปาเลสไตน์ที่ฉนวนกาซา ซึ่งถูกอิสราเอลถล่มโต้ตอบสำหรับการโจมตีของฮามาสเมื่อปีก่อนจนทำให้หลายพื้นที่ของเขตปกครองนี้เสียหายยับเยินและราว 90% ของประชากรจำนวน 2,300,000 คนต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่นนะคะ สงครามในตะวันออกกลางดำเนินมาเกือบ 13 เดือนระหว่างที่อิสราเอลและกลุ่มเฮสบอลลา ที่ประกาศร่วมรบเพื่อยืนเคียงข้างกลุ่มฮามาสส่งผลให้มีผู้คนในเลบานอนเสียชีวิตไปแล้วกว่า 3,000 คนอ้างอิงจากการเปิดเผยของกระทรวงสาธารณสุขเลบานอนในวันจันทร์โดยตัวเลขนี้สูงกว่ายอดผู้เสียชีวิตในสงครามใหญ่ครั้งก่อนเมื่อราว 2 ทศวรรษกว่าเท่าตัวนะคะ ณตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณว่าสงครามนี้จะจบลงเมื่อใดค่ะและอิสราเอลได้กล่าวไว้ว่าจะดำเนินปฏิบัติการใหม่เพื่อจัดการกับโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มเฮสบอลลาในฝั่งเลบานอนและในพื้นที่บางส่วนของซีเรียต่อไปขณะที่เฮสบอลลายังเดินหน้าทำการยิงจรวดเข้าใส่ทางตอนเหนือของอิสราเอลต่อไปเช่นกัน กลุ่มติดอาวุธนี้เริ่มยิงจรวดเข้าใส่อิสราเอลหลังฮามาสโจมตีอิสราเอลเมื่อ 7 ตุลาคมปีที่แล้วโดยทั้งสองกลุ่มนี้ต่างเป็นพันธมิตรกับอิหร่านในช่วงเกือบปีแรกของสงครามค่ะการสู้รบนั้นเกิดขึ้นเพียงบริเวณชายแดนอิสราเอลเลบานอนเป็นหลักจนกระทั่งสถานการณ์ยกระดับรุนแรงขึ้นในวันที่ 23 กันยายนค่ะเมื่ออิสราเอลโจมตีทางอากาศเข้าใส่ตะวันออกของเลบานอนและตอนใต้ของกรุงเบรุตทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคนและประชาชนเกือบ 1,200,000 คนต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่นค่ะคุณนพรัตน์
ครับจากประเด็นความไม่สงบและความขัดแย้งที่ตะวันออกกลางนะครับมาดูเรื่องของผลกระทบจากสงครามในยุโรปกันบ้างเพราะว่าสหภาพยุโรปและเกาหลีใต้ได้ร่วมกันประณามเกาหลีเหนือที่ส่งอาวุธไปให้มอสโกและเรียกร้องให้เปียงยางถอนทหารของตนที่ส่งไปสนับสนุนการทำสงครามรัสเซียยูเครนตามรายงานของรอยเตอร์ครับ EU และเกาหลีใต้ได้เข้าร่วมการประชุมหารือเชิงยุทธศาสตร์ครั้งแรกระหว่างกันที่กรุงโซลในวันจันทร์ครับหลังรัฐบาลกรุงวอชิงตันและกรุงโซลออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับการที่เกาหลีเหนือส่งทหารไปยังรัสเซีย แถลงการร่วมหลังการประชุมนี้ที่มีโจเซฟ บอเรลผู้แทนระดับสูงด้านนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงของ EU และโชเทยูรัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีใต้ได้ประณามสิ่งที่บอกเป็นการเคลื่อนย้ายอาวุธโดยผิดกฎหมายไปยังสาธารณรัฐรัสเซียเพื่อใช้โจมตียูเครนของเกาหลีเหนือครับ แถลงการนี้ยังเรียกร้องให้เปียงยางยุติสิ่งที่บอกเป็นการร่วมมือทางทหารอันผิดกฎหมายและบอกว่าให้ทำการถอนกองกำลังเกาหลีเหนือกลับด้วย บอเรลยังได้ร่วมหารือกับคิมยองฮุนรัฐมนตรีกลาโหมเกาหลีใต้และโพสต์ภาพการจับมือพร้อมกับข้อความบนแพลตฟอร์ม X ที่มีเนื้อหาว่าการรุกรานยูเครนของรัสเซียนั้นเป็นภัยคุกคามต่อการดำรงอยู่และบอกว่าสาธารณรัฐเกาหลีอยู่ในจุดที่ดีที่สุดที่จะเข้าใจเรื่องนี้เราขอผนึกกำลังความสามัคคีเพื่อสนับสนุนยูเครนครับ ทั้งนี้เกาหลีใต้และยูเครนได้ลงนามในข้อตกลงความเป็นหุ้นส่วนด้านความมั่นคงและกลาโหมที่ครอบคลุม 15 ด้านนะครับอันรวมถึงเรื่องการปลดอาวุธและความมั่นคงทางไซเบอร์ด้วย สัปดาห์ที่แล้วครับรัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีใต้กล่าวว่า กรุงโซลยังพิจารณาความน่าจะเป็นอยู่ว่าจะส่งอาวุธไปยังยูเครนเพื่อตอบโต้การที่เกาหลีเหนือเข้าร่วมรัสเซียในการรบกับยูเครนหรือไม่ ที่ผ่านมาเกาหลีใต้ส่งความช่วยเหลือที่ไม่ใช่อาวุธร้ายแรงให้กับยูเครนเช่นอุปกรณ์เก็บกู้ทุ่นระเบิดมาโดยตลอดครับแต่ปฏิเสธคำขออาวุธที่ใช้โจมตีได้เสมอมา ในกรณีของความช่วยเหลือทางทหารของเปียงยางให้มอสโกนั้นเกาหลีใต้เชื่อว่ารัสเซียน่าจะตอบแทนเกาหลีเหนือในรูปของเทคโนโลยีพลเรือนและทางทหารขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านทางเหนือนี้กำลังเร่งพัฒนาดาวเทียมสอดแนมและปรับปรุงความสามารถด้านขีปนาวุธของตนอยู่ครับ
ไปกันที่เมียนมานะคะพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ค่ะจะเดินทางเยือนจีนในสัปดาห์นี้เพื่อร่วมการประชุมสุดยอดตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ซึ่งอ้างอิงข้อมูลจากสื่อรัฐบาลเนปิดอว์ในวันจันทร์นะคะ โดยกำหนดการเยือนจีนของมินอองไลน์ ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมานี้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่กองทัพก่อรัฐประหารยึดอำนาจการปกครองจากรัฐบาลพลเรือนขององซานซูจีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 นะคะนับตั้งแต่นั้นมาค่ะเมียนมาตกอยู่ในกลียุคมาโดยตลอดโดยเฉพาะแถบชายแดนติดกับจีนจากการที่กลุ่มต่อต้านติดอาวุธที่เป็นชนกลุ่มน้อยต่างๆเปิดศึกแย่งชิงอาณาเขตจากรัฐบาลทหาร สำหรับการเดินทางไปจีนนี้ค่ะมินอ่องหล่ายจะเข้าร่วมการประชุมยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขง และการประชุมร่วมกับกัมพูชาลาวและเวียดนามในวันที่ 6 และ 7 พฤศจิกายนที่เมืองคุนหมิงตามรายงานของสื่อ MRTV นะคะรายงานยังระบุด้วยว่าผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาจะร่วมหารือกับเจ้าหน้าที่จีนเพื่อยกระดับความสัมพันธ์แบบทวิภาคีเศรษฐกิจและโครงการพัฒนาต่างๆรอยเตอร์ระบุว่าภาวะระส่ำหนักของรัฐบาลทหารที่พ่ายแพ้แก่กลุ่มต่อต้านในช่วงที่ผ่านมาทำให้จีนกังวลใจอยู่ไม่น้อยจนต้องสั่งปิดพรมแดนของตนและสั่งระงับการส่งออกของสินค้าสำคัญบางส่วนไปยังพื้นที่ที่กลุ่มต่อต้านยึดครองไว้อยู่ ทั้งนี้จีนมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญในเมียนมาอยู่ไม่น้อยนะคะโดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับท่อส่งก๊าซและน้ำมันสายหลักที่พาดผ่านทั้งประเทศและแผนการสร้างท่าเรือน้ำลึกในอ่าวเบงกอล กรุงปักกิ่งยังนำเข้าสินแร่หายากจากเมียนมาเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมพลังงานลมและอุตสาหกรรมรถยนต์อีกด้วยนะคะ ทางเดวิดแมทิเซนนักวิเคราะห์อิสระที่ติดตามสถานการณ์ในเมียนมาให้ความเห็นว่าไม่ว่ามินอองไลน์จะได้แรงหนุนเพิ่มหรือแรงกดดันเพิ่มจากจีนนั่นจะเป็นข่าวร้ายสำหรับชาวเมียนมาอยู่ดีและว่าจีนบอกไว้ชัดเจนแล้วว่าจะสนับสนุนสภาบริหารแห่งรัฐและการเปลี่ยนถ่ายสำหรับการเลือกตั้งของรัฐบาลทหาร เมื่อเดือนที่แล้วรัฐบาลเนปิดอร์เริ่มทำการสำรวจสำมะโนประชากรทั่วประเทศเพื่อเตรียมจัดการเลือกตั้งที่สัญญาว่าจะจัดขึ้นในปีหน้านะคะแม้ว่าจะไม่ได้มีอำนาจปกครองดูแลทุกพื้นที่ของประเทศอยู่ก็ตาม ทางรัฐบาลปักกิ่งก็ให้สัญญาว่าจะส่งความช่วยเหลือทางเทคนิคไปยังรัฐบาลทหารเพื่อดำเนินการสำรวจสำมะโนประชากรและจัดการเลือกตั้งตามรายงานของสื่อรัฐบาลเมื่อเดือนสิงหาคมหลังจากรัฐมนตรีต่างประเทศจีนหวังอี้เดินทางมาพบมินอองไลน์นะคะผู้ติดตามและวิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์ในเมียนมาบางรายมองว่าการประชุมดังกล่าวที่กรุงเนปิดอร์เป็นเหมือนการรับรองจากกรุงปักกิ่งซึ่งทำให้กลุ่มเคลื่อนไหวรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากที่จีนทำเช่นนั้นพร้อมกับบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอุปสรรคของการต่อสู้ให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยของพวกตนค่ะ
ครับมาดูภาวะการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐในวันจันทร์กันบ้างนะครับแดงยกกระดานรอการเลือกตั้งนะครับเริ่มต้นที่ดาวโจนส์ลดลง 257 จุดหรือ 0.6% ที่ 194 จุด S&P ปิดลดลง 16 จุดหรือ 0.28% ที่ 5,712 จุด ขณะที่ NASDAQ ก็ลดลงเช่นกันครับ 59 จุดหรือ 0.3% ที่ 18,179 จุด ราคาทองคำในวันนี้ก็ซื้อขายลดลงเช่นกันครับ 0.13% ที่ 2,745 ดอลลาร์ 70 เซนต์ต่อออนซ์ ในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนครับ 1 ดอลลาร์แลกได้ 33 บาท 76 สตางค์ครับ มาส่งท้ายวันนี้เป็นข่าวจากวงการบันเทิงโลกแต่ว่าเป็นข่าวเศร้านะครับ
ค่ะ ถ้าในฮาโลวีนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใครได้เต้นบทเพลง Thriller ก็อาจจะได้นึกถึงเขานะคะ คือ Quincy Jones ค่ะ ก็เป็นปรมาจารย์แห่งวงการดนตรีนะคะ เสียชีวิตด้วยวัย 91 ปีค่ะ จากการฝากฝีมือในฐานะโปรดิวเซอร์อัลบั้มเพลง Thriller ของ Michael Jackson และเขียนเพลงประกอบหนังและซีรีส์ระดับรางวัลหลายเรื่องด้วยกัน และร่วมงานกับบุคคลระดับตำนานมากมายนะคะ ทั้งแฟรงค์ ซิเนทราและเรย์ ชาลส์นะคะอาร์โนโรบินสันโฆษกของโจนส์กล่าวว่าโปรดิวเซอร์มือทองผู้นี้เสียชีวิตเมื่อคืนวันอาทิตย์ค่ะที่บ้านของเขาในเขตเบลแอร์ของลอสแอนเจลิสท่ามกลางสมาชิกครอบครัว ครอบครัวของโจนส์ได้กล่าวในแถลงการณ์ว่าแม้ว่านี่คือความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ของครอบครัวของเรา เราขอฉลองให้กับชีวิตของเขา และรู้ว่าจะไม่มีใครเหมือนกับเขาอีกแล้ว โจนส์ขยับตนเองขึ้นจากชีวิตท่ามกลางอาชญากรรมในเขตเซาท์ไซด์ของชิคาโกค่ะและก้าวเข้าสู่วงการดนตรีในช่วงสูงสุดของอุตสาหกรรมนี้ เขาเป็นคนผิวดำรายแรกๆที่เป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จในฮอลลีวูดและมีผลงานเพลงดังจำนวนมหาศาลนะคะ ในช่วงหนึ่งของประวัติวงการดนตรีแทบไม่มีนัก ฟังเพลงคนใดไม่เคยซื้อผลงานดนตรีที่โจนส์ฝากฝีมือไว้ และแทบไม่มีใครที่เป็นแนวหน้าของวงการบันเทิงที่ไม่ได้รู้จักกับโจนส์เป็นการส่วนตัว เขาพบปะสังสรรค์กับประธานาธิบดีสหรัฐและผู้นำโลกหลายคนนะคะ ตลอดจนดาราดัง นักดนตรี นักธุรกิจและคนที่ทำงานการกุศล เคยออกทัวร์แสดงดนตรีกับเขาบาซี่ ไลโอเนล แฮมตัน ทำเพลงให้กับแฟรงค์ ซิเนตราและเอลล่า ฟิตซ์เจอรัลด์เขาจัดงานฉลองการปฏิญาณตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีของบิล คลินตัน และรับผิดชอบกระบวนการอัดเพลงรวมศิลปินท็อปยุค 80 ในเพลง We Are the World นะคะ เมื่อปี 1985 เพื่อหาเงินช่วยบรรเทาความอดอยากในแอฟริกา ไลโอเนล ริชชี่ผู้ร่วมแต่งเพลง We Are the World และอยู่ในบรรดาศิลปินที่ขับร้องเพลงนี้ เรียกโจนส์นะคะว่าเป็นผู้คุมวงระดับปรมาจารย์ ผลงาน Thriller ของ Michael Jackson ที่โจนส์อยู่เบื้องหลังก็ขายได้กว่า 20 ล้านชุดในปี 1983 นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในอัลบั้มที่ขายดีตลอดกาล ขณะที่รายชื่อรางวัลและเกียรติยศที่โจนส์ได้รับนั้นถูกบันทึกเอาไว้บน 18 หน้ากระดาษในหนังสืออัตชีวประวัติของเขาที่ชื่อคิว โดยเขาเป็นเจ้าของรางวัลแกรมมี่ถึง 28 รางวัลด้วยค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการดนตรีที่คนที่ฟังเพลงในยุค 80 เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีใครไม่เคยได้ยินชื่อของ Quincy Jones นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นข่าวที่นำมาส่งท้ายรายการข่าวสดสายตรงในวันนี้นะครับผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล
ดิฉันนิติการกำลังวัน
ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
คุณนพรัตน์คุณนิติการคะ
สวัสดีครับธีรัตน์
สวัสดีค่ะคุณธีรรัตน์
ช่วงนี้น่าจะต้องทำงานกันหนักหน่วง แล้วก็มอนิเตอร์ ติดตามความเคลื่อนไหวของผู้สมัคร แล้วก็ผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียง เมื่อสักครู่บอกว่าหุ้นเนี่ย แดงยกกระดาน เนื่องจากรอเลือกตั้ง เลือกตั้งแล้วได้ฝ่ายไหนพรรคไหนจะเขียวทั้งกระดานมีใครวิเคราะห์ไหมคะ
โอ้ ยังไม่มีใครกล้าฟันธงนะครับเรื่องนี้เพราะว่ามันก็เหมือนกับตลาดที่เมืองไทยเวลามีวันสำคัญสำคัญอย่างนี้ตลาดบางทีถ้ามีความไม่มั่นใจก็อาจจะเทขายอันนี้ผมไม่ใช่นักวิเคราะห์ที่เป็นมืออาชีพนะแต่
ใช่ ค่ะ ต้องขีดเส้นใต้ก่อนว่าเราก็ไม่ใช่นัก
อืม
ค่ะ
วิเคราะห์เหมือนกันนะคะแต่ว่าจากผลสำรวจต่างๆมาในปีนี้นี่น่าสนใจก็คือไม่สามารถที่จะฟันธงได้เลยนะคะคะแนนสูสีกันมากระหว่างสองผู้สมัครค่ะ
อืม อืม
แล้วผู้สมัครฝ่ายไหนที่เศรษฐกิจธุรกิจหรือนักธุรกิจชอบหรือจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐดีขึ้น
มันเป็นความเข้าใจของแต่ละฝ่ายที่ฟังมาแล้วก็ได้แต่แบบไม่แน่จะอธิบายยังไงเพราะว่าปัจจุบันมหาเศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจมหภาคมันดีนะครับภายใต้รัฐบาลปัจจุบันแต่ยอมรับว่าสินค้าอุปโภคหลายรายการมันยังแพงอยู่น้ำมันยังแพงอยู่ก็เป็นสิ่งที่ผู้มีสิทธิ์ออกมาเถียงกันว่ารัฐบาลไหนทำให้เศรษฐกิจดีกว่ากันซึ่งมันก็ต้องดูว่าการดำเนินเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นนโยบายที่ดำเนินระยะยาวเพราะฉะนั้นถ้ามองกันตามจริงแล้วจะฟันธงว่าใครดีกว่ากันเนี่ยคงต้องไปศึกษาตัวเลขว่าช่วงไหนมันดีเพราะอะไรมากกว่านะฮะ
ค่ะ เอาละค่ะซับซ้อนเดี๋ยวคงได้ติดตามกันในหลายมิติด้วยกันดิฉันจะได้คุยกับคุณรัฐพลเช้าวันพรุ่งนี้
อืมครับ
ค่ะ
ด้วยเหมือนกันบทวิเคราะห์และบรรยากาศที่น่าสนใจวันนี้ขอบคุณ VOA และทีมงานนะคะคุณนิติการคุณนพรัตน์และทีมงานขอบคุณมากสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ดิฉันจะกลับมา 7:30 น.วันนี้คุยกับนักวิเคราะห์